สวัสดีค่ะเจอกับพึ่งอีกครั้งในรายการที่นี่มืออาชีพรายการที่พัฒนาอาชีพคนไทยด้วยมาตรฐานสากลโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนพาทุกท่านไปศึกษาเคล็ดลับความสำเร็จแบนรนด์ปิ้งย่างชื่อดังบบา BBQ พาซ่าและร้านอาหารเกาหลีอย่างเลซันเชื่อว,ว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะถ้าพร้อมกันแล้วตามพึ่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะนาทิรัตน์นะคะเป็น c h i e f People Officer ของ f o o d แ a s ช i o n แล้ว Food แ a s ช i o n เป็นธุรกิจอาหารนะคะพีก่ก้อนตัวเขียวๆที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเลยใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้มีแค่แบรนด์บาร์บีคิวพลาซ่าเท่านั้นนะคะ,ะเรามีศูนย์อบรม Food p a s ช i o n นะคะซึ่งให้การอบรมในหลักสูตรของการบริหารธุรกิจอาหารรวมถึงการอบรมหลักสูตรผู้สัมผัสอาหารและผู้ประกอบกิจการะคะ่ะซึ่งทั้งสองหลักสูตรนี้นะคะสามารถที่จะนำไปต่อยอดในการปรับเป็นคุณวุิชาชีพได้ะคะ่ะ เราเชื่อว่าถ้าพนักง,งานมีความสุขพนักง,งานก็จะไปบริการลูกค้าให้มีความสุขธุรก,กิจก็จะแข็งแรงนะคะเราก็จะมีแรงไปดูแลพนักง,งานต่อไปวงจรนี้เราเรียกว่าวงจรแห่งความสุขซึ่งเริ่มต้นจากพนักง,งานมีส่วนสําคัญนะคะดังนั้นเราจึงมุ่งเน้นทั้งในเรื่องความสุขพนักง,งานสามารถที่จะรีสกิลอัพสกิลเราก็เพิ่มในเรื่องของการปรับคุณวุฒินะคะในการให้การศึกษารวมถึงให้ความสําคัญกับ ความสามารถและความเป็นมืออาชีพในงานของเขาด้วยค่ะสวัสดีครับผมชื่อนายสุรเกียรติหานนะครับผมเป็นนักเรียนของศูนย์การเรียนฟู้ดแฟชั่นครับหลักสูตรที่ผมได้เรียนรู้มานะครับจะเป็นหลักสูตรการปฏิบัติงานพนักงานร้านระดับ3ครับผมทําให้ผมสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในร้านการบริการต่างๆของลูกค้าได้ครับ ภูมิใจครับผมและก็ดีใจด้วยครับที่ผมได้รับใบป,ประกาศนียบัตรนี้มาครับทาให้ผมนะครับมีความมั่นใจในการทํางานของผมมากขึ้นให้เขามีความชื่นชอบต่อในการบริการของผมได้ครับผมการที่เราได้รับการรับรองคุณวิชาชีพเนี้ยก็ทําให้ลูกค้าจะสามารถมั่นใจมากขึ้นว่าพนักง,งานของเราได้รับการรับรองว่าเป็นมืออาชีพ เขาก็จะสามารถไปบริการลูกค้าได้อย่างมั่นใจขึ้นสาม,มารถที่จะปฏิบัติงานได้ตามขั้นตอนตามมาตรฐานการทํางานเมื่อเขาสามารถบริการลูกค้าดีขึ้นลูกค้ากลับมาใช้บริการบ่อยๆธุรก,กิจเราก็จะแข็งแรงและเติบโตแน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเคล็ดับในการพัฒนาองค์กรและธุรกิจให้ยั่งยืนประโยชน์และโอกาส ของระบบคุณวุฒิวิชาชีพที่วันนี้ต้องบอกว่าหลายๆองค์กรให้ความสำคัญส่วนสัปดาห์หน้ารายการที่นี่มืออาชีพจะเป็นสายงานอาชีพไหนรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ